สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฤดูฝนมาแล้วกรมอุตุเตรียมประกาศเป็นทางการสัปดาห์หน้าคาดการตกหนักเดือนไหนบ้างวันที่เจ็ดพฤษภาคมหกห้านางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเตรียมประกาศเข้าสู่ฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเป็นทางการสัปดาห์หน้าเบื้องต้นคาดว่าฤดูฝนปีนี้จะเริ่มต้นช่วงปลายสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคมและจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคมโดยช่วงแรกฝนจะตกต่อเนื่องจนถึงต้นเดือนมิถุนายนจากนั้นช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมจะเกิดฝนทิ้งช่วงซึ่งเป็นผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาถัดมาเดือนสิงหาคมถึงกันยายนฝนจะกลับมาตกชุกหนาแน่นเกิดฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ฤดูฝนปีนี้คาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าประเทศไทยจำนวนสองลูกโดยมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือช่วงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนขณะที่ปริมาณฝนรวมทั้งช่วงฤดูฝนจะสูงกว่าค่าปกติร้อยละสามซึ่งต่ำกว่าปีที่ผ่านมาที่สูงกว่าค่าปกติอยู่ที่ร้อยละแปดนางสาวชมภารีกล่าวนางสาวชมภารีกล่าวอีกว่าช่วงฤดูร้อนไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียสซึ่งเป็นไปตามที่คาดการไว้เนื่องจากลักษณะอากาศแปรปรวนและมีฝนตกเป็นระยะระยะจากปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาที่ทรงตัวอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ทำให้อากาศไม่ร้อนจัดอย่างไรก็ตามสภาพอากาศแปรปรวนโดยประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขณะนี้แต่จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนและจะเคลื่อนตัวทางทิศเหนือเข้าปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนบนในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤษภาคมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ